ก็สวัสดีครับผม joker หนึ่งห้าเป็นเกม Hon นะผม
Through wisdom,
กับฮีโร่ Limited เอ้ย
we shall succeed.
Limited Shaman นะครับผมก็เป็นตัว support แต่ว่าวันนี้เล่นสายสายอะไรไม่รู้ฮะสายตีหรือเปล่า ก็ตามมาต้นเกมนะครับ เกมนี้ไม่นานนะครับ ยืนบนกับเรียนแนกลางทาโร่
Carelessness is fatal.
ล่างตาฟินโง่ๆนะฮะกับแรมเพจ ไป ข้ามครับผม
Come on then,
มีแดมโนเมด
if you are so determined to meet your end.
กลางเลบานอร์ข้างล่างมังกรดังเก้นเคลลี่ห้าตัวไป หวานเจี๊ยบ มา รอลายดีแน่เอ้า
Through wisdom, we shall succeed.
ตัดคลิปอย่างงี้ ตีไกลสองตัว ฟ้าเอาเลยรอเลยครับป๊าบ ไล่ตีแดมอยู่ ตีแน่อ้าวปั่นแรงนะ ไปตีใกล้มันนะเอาโดนปั่นตาย หมดนะ
If you won't negotiate,
ไปไหน ครับ
then we'll have to do this the other way.
แดมอาแดมโดน แล้วแด
I will lead you to victory.
ม แดมทีเดียว first blood เป็นของใครและ creep มาพอดีโอ้โห creep มาพอดีตัด creep เลย
Come on then, if you are so determined to meet your end.
ปาบ เฮ้ยเอาแล้วทาโร่มาตีทีหนึ่งโอ้โหทาโร่มายังไหน แล้วมีตัวว้ามาเติมครับอ่าไปตีหันไปตีโนแมดแล้วเพจล็อกมาอีกครับอุ้ยเลวานอร์ถ้าปลาดักบ่อตันตรงนี้ได้ป้อมตีตายเนี่ย ปาป้อมตีไปทีอ่ะดูบนต่อ
Our struggle must end,
ครับ
one way or another.
ข้างบนมาสามฮะเรามาสามเหมือนกันแรมเพจมาสี่แล้วเอ้า first blood ดันโดนไปก่อนนะครับแรมเพจล็อกมาชนโนแมดตีต่อครับยังไงทาโร่ skill ไปดีแน่ปั้นตายก่อนนะครับไม่ทันได้ปั้นตายเรือดังเกนวิ่งหนีอยู่ครับแล้วยังไง
หายไป The fiends will not go unchecked.
แรมเพจ แรมเพจ วิ่งเท่ากันเข้าป้อม แล้วไม่ไป
Come on then,
เดี๋ยวป้อมตีตาย
if you are so determined to meet your end.
ทาโร่ว่าไงฮะเรวานอร์มาด่าครับผมเล่นที่อะไรกันเนี่ยเอาแล้ววิ่งกลับไปชนแล้วป้อมตีเหมือนกันโอ้โห
I have answered your plea.
เหี้ยเปิดมาซัดกันเละเลย ไปกับลงกับเลน <laughs> ฟินบอกงั้นกูชิวเลย โอ้โห เย่ฮะเปิดมาเสียหนึ่งต่อสาม
The fiends will not go unchecked.
ไม่คุ้มเลย แม่งมาหมดเลยมันมาไวเนี่ยดูดิ มาสี่ตัว สี่สามห้าตัว เปิดมาก็เฟลแล้วครับ
So this is what it has come to.
อ่ะมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อ อ่าชาแมนฮะไปทีละ skill แล้วกันนะครับ อัพสองมาก่อนนะครับแล้วตามด้วยสาม แต่ดูบวกก่อนละกันเอามาตีต่อเอ้าเรวนอร์ปา skill โดนนะฮะแล้วลงมาตี
Our struggle must end, one way or another.
ปา มาดีนอ
I will lead you to victory.
อ่าไงเฮ้ยปั่นอีกทีเดียวคอเอออ่ารอบนี้ชาแมนได้คิวครับอ่าเอาเรวนอร์ทีเดียวเอาเก็บ สอง
Led you astray.
ไปไหนโนแมนเอ้ยโดนจิ้มตายเอ้านี่แน่ไม่ตามไปวะเผื่อป้อมปั่นแล้วบาบ ตายไหมอ่าคีตีตายอยู่ โอ้โห ยึกยักยึกยัก เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
Is fatal in battle.
นี่ดีคีช่วยตี เคอองเท้าลงมา
So this is what it has come to.
อัพ สองนำมาก็ตามได้ได้สามได้หนึ่ง นี่ slow ไป
The fiends will not go unchecked.
กลับมาที่ skill ครับ skill หนึ่งก็คือเลือกศัตรูนะครับทำให้ติด mini stun นะครับ แล้วก็ slow อ่า น่ามี mini stun แล้วก็อะไรมี damage ก็เหมือนแบบมันจะมี
I will lead you to victory.
เถาวัลย์นะ ครับ ไปเกี่ยวทำให้ slow อ่าต่อมาครับ skill สองฮะ เลือกเพื่อนหรือตัวเองครับ ได้รับเลือดหนึ่งร้อย heal ส่งผลทันทีกับเพื่อนร่วมทีม อ่าก็คือ heal heal ได้ปั๊บ skill สอง heal
Our struggle must end,
ศัตรูรอบ unit ที่ถูก heal นะครับ จะได้รับ ความเสียหาย
one way or another.
หนึ่งร้อยกายภาพ นี่ครับ skill หนึ่ง slow ไป heal อ้าวตาย
Your stupidity has led you astray.
เลย แรงยังวะ อ่า skill สามครับเป็นเสื้อคลุมนะครับ เมื่อ อ่ามัน damage ถึงตายเนี่ย มันจะไม่ตายเว้ย เลือดมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ
The fiends will not go unchecked.
ร้อยสี่บวกสามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพิ่ง up หนึ่ง เสื้อคลุมดีมาก แต่สมมติว่าเลือดถึงเกณฑ์แล้วเรียนแน่สับหัวเนี่ย ตายนะ <laughs> เออ แต่ว่าถ้าโดนอย่างอื่นเนี่ยไม่ไม่ตาย มันถ้าตายปุ๊บเลือดเด้งกลับมา
I have answered your plea.
ก็ใส่ใส่เพื่อนได้ฮะ เสื้อคลุม ถือว่าดีอยู่ อ่า ไม้ไหนแดมบาบ เอ้าสแมนได้แล้ว แล้วโนแมดมาครับมีไอ้ไม่ต้องกลัวมีเสื้อคลุม ป๊าบนี่กันตายได้หนึ่งที
Through wisdom, we shall succeed.
เจ๊น่านี่ครับ เด้งเรือสวนมา เสื้อคลุมหมดแล้วตาย <laughs> เออแล้วเสื้อคลุมหมดแล้วตาย มันดีไว้กับฮีโร่ที่สมมติว่า damage แรงๆอ่ะ สมมติเลือดเราเหลือสิบหน่วยฮะ เราโดนวิเลยิงตับ damage เจ็ดร้อยไอ้เหี้ยเราไม่ตายเว้ยเลือดเราจะเด้งขึ้นมา มันมันดีอย่างเงี้ยแหละ เออ กับตัวที่ damage ทีละหนักๆอ่ะดี แต่ถ้าเจอ damage ที่มันไม่หนักแต่ว่ามันทีมันหลายนัดอ่ะ ก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ damage ทีเดียวหนักๆอ่ะ
Through wisdom,
เสื้อคลุมดีเลย
we shall succeed.
นี่ slow ไป อ่าตีก็ยังไม่อาบเวลหน้า อันตีก็ลดเกาะฮะฝนตกลดเกาะ นี่บอยฝนตก
I will lead you to victory.
ก็ตัวนี้คนเอาไปเล่นสายตีแม่งโหดเฉยเนี่ย
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป เอามา เป็น
This is what it has come to.
ลูกตานะไปลดเกาะนี่
The fiends will not go unchecked.
ครับ slow ไป เจ๊ ตอนนี้ก็หกหกเท่าครับหกต่อหกห้าที ชาแมนคิวสี่แต่ตายสามเหมือนกัน
Our struggle must end, one way or another.
อ่านี่ slow โน แมดนี
I have answered your plea.
่ ยัง อาดีแน่กดเหตุมาได้บิงแล้วคอโอ้โหฉีดรถก่อให้แล้วได้คิวเฉยครับโอ้ได้คิวอย่างเดียวฮะแล้วฝนตกไปแล้วโนแมดวิ่งหนีไปไหนครับมังกรวาร์ปมาเติมแล้วแรมเพจล็อกมาอยู่ครับ
I advise you to run. Your stupidity has led you astray.
นี่ skill หนึ่ง slow ไปโอ้โหมังกรพ่นไฟมา ไล่ตีอยู่
I will lead you to victory.
ฮะเราเห็นตัวครับแรมเพจล็อกให้เอาตายเลยว่ะ อุ้ยแรงยังไง
You wouldn't recognize a heel if it hit you in the face.
โอ้โห มาครับดีแน่มาคอต่อ
Your stupidity has led you astray.
ส แม็กดาวรอแล้วเรียบร้อย แรมเพจบอกโอ้โห วิ่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลย กลับบ้านก่อน อ่าทาโร่
Carelessness is fatal in battle.
ออกอะไรโซแท็บ ไป แรมมาได้วินวอล์ก นาเรียแนมีบิงนะครับน่าจะได้เอาเอาเกี่ยวสวยอย่างนี้ดึงดึงดึงมาคออา โดนสกิล
I have answered your plea.
บันจี้กรรม <laughs> เฮ้ยตายทาโร่ทีเดียวเออ
What it has come to.
นี่ครับเนืด
I will lead you to victory.
มาต่อก่อน ใครใช้กันจอย
Do not let fear overcome you.
ใครเขียว อะอินวีเดีย อย่าเพิ่งมาอัปเดต driver ใหม่นะ <laughs> กระตุกชิบหายเลยโอ้เซ็งเลยกระตุก Hon กระตุกไฟกระตุกมันจะมีสองโหมดใช่ไหมโหมดเกมกับโหมดสตูดิ
Carelessness is fatal in battle.
โอ เฮียไปอัพโหมดเกม ขี้เกียจย้อน patch ก็เลยใช้สตูดิโอเลย คือโหมดสตูดิโอกับโหมดเกมมันเขาว่ามันมันเหมือนกันแต่เกมมันอัปเดตเรื่อยๆสตูดิโอก็คือ มัน รอเสถียรแล้วถึงจะอัพ
I have answered your plea.
เออ ผมจะใช้ โหมดสตูดิโอดีกว่า
I'll shield our heroes and mend the wounded.
รอให้แม่งเสถียร แม่งอัพใหม่มาโอ้โหกระตุก ปกติเล่น FiveM ไม่กระตุกแค่มันเฟรมมัน drop ไอ้เหี้ยเมื่อวาน กระตุกบรรลัยเลย
Come on then, if you are so determined to meet your end.
ป๊าบ ไอ้เมื่อกี้เล่น Hon ยังกระตุกเลย
Your stupidity has led you astray.
ไปไหนฮะ เลเวนอลอ่าชาแมน ได้คิวไป
You wouldn't recognize a heel if it hit you in the face.
มันอะไรอะแม่งกระตุกคนอื่นไม่กระตุกว่าจะเป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่ง
The fiends will not go unchecked.
ว่าเหอะแม่งเป็นที่คอมเราเนี่ย <laughs> กระตุกเฉย
Do not let fear overcome you.
เปลี่ยนใจ ไปหาชายแดงนะ ไปครับวามาล่างครับผม
See what it has come to. I have answered your plea.
อ่านี่ครับโนแมดสโลบายป๊าบ ไม่ได้ โอ้โหดูเดียว <laughs> สามตัววิ่งหนีหมดแล้วครับลีเนโอ้โหบิงมาคอในป้อมเลย
I advise you to
แล้วชาแมนได้คิวครับยังไงยิงสั่งรถก่อมังกร ไปฟินซูมให้
will not go unchecked.
บ้าไปฟินบอกหวานเจี๊ยบ ส้มเล่น ได้ตรงกลางครับอุ้ยตามดินอเพื่อน นายวิ่งไวนายไม่ตามอ๋อโดนเกี่ยวอยู่ อ่า
I will lead you to victory.
วิ่งตามไม่ได้ โดนเกี่ยวเดี๋ยว
If you won't negotiate, then we'll have to do this the other way.
พอ ถ้าคลิป มันเดินห่างแล้ว skill มันขาดเดี๋ยวมันโดนตีในป้อม แต่เหมือนถ้าเราลาก creep ดีๆ
The fiends will not go unchecked.
creep มันก็ค่อยๆ ลากตามตัวละเรามาเหมือนกันนะ แต่ถ้าฮีโร่มันก็เดินห่างกันก็ขาดอ่ะ เอ้ยวิ่งมาไหนอะมาดิโอ้ยหนึ่งหนึ่งเลยวะนอเอ้ยดีแน่
Struggle must end,
ช่วยด้วยฟินซูม
one way or another.
ให้เบรียงไอ้
Has led you astray.
เอาเรื่องเอามาดิโนแมดดังเก้นเตะอ่ามีเสื้อคลุมไหมน้องมาดินี่ skill หนึ่ง slow ไปโนแมเลยฟินยิงไปเพื่อน
Come on then.
ฟินยิงไปดีมแคชเชอร์ไปแล้วฟินรอยิงทีสุดท้ายในเวน
I will lead you to victory.
โหเอาไม่ลงครับผม ตอนนี้เก้าตัวนะชาแมน
I have answered your plea.
มามังกร
Our struggle must end, one way or another.
อันนี้ เราเคยมีคลิปที่ชาแมนคู่กับเดดลีมนะโคตรโหดเลยนะ จำไม่ได้แล้วไม่อยู่ไหน คลิป ช่องเรามัน
Through wisdom,
สอง พัน
we shall succeed.
สองพัน อี พี สอง พันคลิป
So this is what it has come to.
เราไป ลืมไปแล้ว ใครแม่งไปจำได้ปะ เฮ้ยเร็วนอนอตีขาดตีตายเออตายโดนตันแล้ว แน่ลีแน่มาคอต่อวิ่งชนนะตายเลย ปาบแดมมาเหวอตายไหมเอ่ย ฟินพุยิงช่วยอยู่แต่ลีแน่ไม่รอดครับ
Our struggle must end,
ซูม เบรียงไอ้ย
one way or another.
รีบซูมไปหน่อยได้ไหมยังไม่ถึง
Through wisdom,
มาชาแมนกูมา แล้ว
we shall succeed.
อุ้ยกับตายเนี่ยเลือดสิบสิบสี่
Come on then, if you are so determined to meet your end. The fiends will not go unchecked.
รูน รูนจริงอ่ะ รูนจริงอยู่ล่างครับแต่ไม่เป็นไรไม่ได้มีขวด
Carelessness is fatal in battle.
ไปวอร์ดกัน อ่านี่แน่ คอปั่นอัน
So this is what it has come to.
นี้ ร่างปลอมตีร่างจริงหนีไปก่อน จ้าเอ๋ ว้าวเลยว่าครับนี่คุกฝุ่นออกมา
The fiends will not go unchecked.
อ่าคุกฝุ่นมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าดีแน่คอก็ได้อยู่ ร่างปลอมตีเจอคอ <laughs> เออไม่รู้จะหนีไปไหน
If you won't negotiate, then we'll have to do this the other way. I will lead you to victory.
ขอไปแล้วครับก็เราแก้ว ไปดันไป ดันบนดิ
Come on then, if you are so determined to meet your end. Carelessness is fatal in battle.
เรียบร้อย บนแตก ตรงกลางว่าไงครับ carry เยอะฮะเดินเกมไม่ได้เลยครับมันต้องมี item กันทั้งนั้น เล่นไม่ได้
The fiends will not go unchecked.
รีแนคอยชิวๆจะได้สะท้อนแล้วมั้งเนี่ยกูสะท้อนแล้วอ่ะดูดิปาบอันนี้มียึกยากันอยู่ อ่ามังกรมีวอร์ดจะเอ๋เจอแรมเพจครับแรมเพจลากออกมาให้ฟินยิงแล้วดีมแคชเชอร์ใส่ไปแล้วเรียบร้อยชาแมนได้แดมโดนมาเก็บแรมเพจไปได้ฮะฟินผู้ยิงอยู่ทีเดียวเออฟินได้นะครับไป
I
พี จี แหมแทงแต่ดาบตัวแล้วมั้งเนี่ย
Come on then, if you are so determined to meet your end.
แตกแล้ว เรียบร้อย
Fatal in battle.
อ๋อเป็นดาบอินนะครับ
I advise you to run.
อ่าต่างฝ่ายต่างบอร์ดนะเขาว่าเห็นเรานะ แล้วดีมแคชเชอร์ไปละ เออเยอะเยอะเยอะ
I have answered your plea.
ฟินอ้าวเอาไปไงเบี่ยงไปหาฟินหมดเลยครับแล้วเคาน์เตอร์อ้าวเคาน์เตอร์ไม่โดน
Your stupidity has led you astray.
มาดิโอ้โห แรงจัดเรียบร้อยตา ไอ้ เหี้ย skill แม่งแรงแล้วนอตีอ้าวมีเสื้อคลุมเด้งเลือดมาทีนึงกลับไปส่วนไหมถอยก่อนนะเติมเลือดอยู่
But it won't heal if it hits you in the face. I will lead you.
ไข่แม่งดีมแคชเชอร์ใส่วะเนี่ย มังกรออกวะเออ เห็นมีสอง buff ไง สีแดงกับสีเขียว สีเขียวของเรา สีแดงของ มัน
If you won't legal cheat, then we'll have to do this the other way.
ปา ไปนะรถเกาะตีโอ้โห แต่รถเกาะสีสอง รถเกาะอยู่อันติ แต่ก่อนมันเหมือน skill หนึ่งก็ลดไหมแต่นี้ไม่ลดแล้วหรอ แค่ slow เหรอ ปาบ
Through wisdom, we shall succeed. Our struggle must end,
slow อย่าง เดียว slow ติดตัน
one way or another.
โอ้โหมาไปครับไล่ไป หมดตี
I will lead you to victory.
รางแตก
So this is what it has come to.
เอาเต็มมา แล้วแล้วเนี่ย เลือดเด้งขึ้นสามร้อยแปดสิบบวกหกเปอร์เซ็นต์ของเลือดเต็ม
Through wisdom,
หกเปอร์เซ็นต์พันหนึ่งก็หกสิบป่ะ
we shall succeed.
อ่าก็ สี่ร้อยกว่านะก็เลือดเด้งขึ้นมาเกือบครึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
Our struggle must end, one way or another.
อ่ะล่างแต่
Fatal in battle.
ออกเป็นดาบคู่ครับนาคอแดมไปนี่ ฟินซุมรับจบ
Has led you astray.
อาโนแม่เข้าหลังไปไปล้วงฟินเหรอ กระพูใส่เลยวานอเอ้ยฟินโดนโนแม่ล้วงแล้วเอ้ยช่วยด้วย ป่ามาตีลูอ่าได้หนออยู่สังเกตโดดมาอ้าวอ้าวโดดข้ามไปเลยจะหาฟินไปทาโร่เกี่ยวอย่างงี้เกี่ยวสองสวยอ่าตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็โดนตันโอ้โหเก็บสาม
Is what it has come to.
แม่งวิ่งผ่านชาแมนไปเลยอ่ะ มันจะเล่นฟินอย่างเดียวเลย
The fiends will not go unchecked.
อ่ะ ฟินบอกจะล่อกูอย่างเดียวเลยล่ะ
I have answered your plea.
ไปดันป้อม ไป
If you won't negotiate, then we'll have to do this the other way.
นี่ฝนตกฝนตก ฝนตกเพิ่มเพิ่มเกาะด้วยนะฮะไม่ได้แต่ลดเกาะ
I'll shield our heroes and tend the wounded.
ถ้าตกใส่หัว เพื่อนเราเนี่ยเกาะก็บวก อ่าบวกค่อยๆ
The fiends will not go unchecked.
บวก พอหมดตีก็ค่อยๆลดออกมา ไปไหนต่อ กลาง
Come on then, if you are so determined to meet your end.
เออเออยังไงลังเกน
I have answered your plea. Our struggle must end.
อ่าแล้วเพจล็อกแดมมาลดเกาะให้ครับป้าบสวย อ๋อมันมีลูกตาลดเกาะนะทุกคน โอเคแต่ลดเกาะ
Your stupidity has led you astray.
ปาบ ปาบ โอเค โอ้ยโดนเคาน์เตอร์ไม่เป็นไรเสื้อคลุมยังมี
Feel if it hit you in the face.
เตะป๊าบเสื้อคลุมยังอยู่เสื้อคลุมยังอยู่อ่าเสื้อคลุมยังไม่เสียเลยนะ ทีเดียวโอ้โหเนี่ยเสื้อคลุมหมดเลือดเพิ่ง เด้ง
Advise you to run.
โอ้โหเก็บไปสาม
Your wisdom.
ออกเป็นสามสี่ พอแล้วมั้งเนี่ยสิบห้าทีอะโอ้โห ทำไมสกอร์ขาขนาดนี้วะสามเจ็ดต่อสิบสาม ตอนแรกเปิดมาเราตามอยู่นะแบบ
Negotiate?
ทรงไม่ดีอะ
Then we'll have to do this the other way.
ตามเปิดมาก็เฟลอะในในไฟแรกเลยอะ
The fiends will not go unchecked.
แป๊บ เดียวฮะสิบนาทีเท่านั้นนะครับเกมไหลเป็นน้ำเลย โอ้โหอาจจะเพราะฝั่งตรงข้ามมันเอา carry มาเยอะจัด ไปดูนอปาบปาบ
Your stupidity has led you astray.
<laughs> แต่เสื้อคลุมนี่ แบบว่ามันติดตัวไง ไม่ใส่เพื่อนเลยนะ <laughs> อะไรเว้ย I am carry ใส่ช่วยเพื่อนได้นะอยากใส่ช่วย carry เนี่ย
Your stupidity has led you astray.
มายี่สิบไปแล้วอุ้ยโอ้โหแรงยาก
Recognize feel if it hit you in the face.
นะ โอ้โหเก็บสามแล้วครับฟินซูมไป
I have answered your plea.
ก่อน ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีล่อไปยี่สิบเอ็ดตัว
I advise you to run.
มันจบแล้วนายอ่าไปครับยอมสิบเจ็ดนาทีแล้วไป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 
Do not let fear overcome you.
อ่ะล่างต่อ ยอมยัง
If you won't negotiate, then we'll have to do this the other way.
อืมเป็นยิงป้อมไปเพื่อน
The fiends will not go unchecked.
อ่าไม่เล่นแล้ว ฮะดังเก้นเข้าหลังบ่อน้ำไปแล้วครับ น่าจะยอมถอดใจไปแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวเองครับ สิบนาทีนี่แบบ ขาดเลยอะ
Come on then, if you are so determined to meet your end.
ยับเลย เพราะว่าเปิดมาสองสามนาทีแรกยังดูดีอยู่ครับ ประมาณห้านาทีสิบนาทียังยังพอถูถู ได้ไทยนะ
I have answered your
สิบนาทีหลังนี่ โอ้โหดูดิ
has led you astray.
สิบนาทีหลังนี่ยับเลยนะแม่เอาไป เอาฟินดิ โอ้โห แล้วไอ้เฮียหนูกันหมดแล้ว มาดีมาดีนั่นแน่
I advise you to run.
เปิดดัด ไป
Through wisdom, we shall succeed.
ป่าสองทางแล้ว นอนี่ครับสโล
Your stupidity has led you astray.
ตี ต่อปลาพี่ต่อ <laughs> ไอ้ฟินไอ้เลว มาบนเลยครับ
I have answered your plea.
จบแล้วไหมโอ้โห คอนดีมันไม่เล่นแล้วเนี่ย เออ ขาดขนาดนี้แหละ ชิบหายขาดสี่สิบต่อสิบสี่ ไม่ยอมคอน
Come on then, if you are so determined.
ถ้าเกม Hon ไม่มีคอนเหมือนโดตาทำไงวะเนี่ย โดตาไม่มียอมแพ้หรอมัน
Through wisdom,
ต้อง
we shall succeed.
ให้ ให้มันจบเหรอ สมมติมันไม่ดันให้จบทำไงอะ ออกก็ไม่ได้ ออกก็โดนแบนดิ เออ ถ้าแบบไม่มีคอนทำไงวะ
I advise you to run.
บางคนมันเล่นแบบเอาคิวอย่างเดียวไม่เอาบ้านจบอะ
The fiends will not go unchecked.
หรือว่าเดี๋ยวนี้มีคอนละฮะโดตาไม่เล่นแต่ปีหกหกหกอันนี้หกแปดใช่ไหมไม่เล่นแต่หกหกไม่เล่นในฮอ นอันนี้มาเซิร์ฟ
I serve those who serve me.
เซิร์ฟเนี้ยมา อันนี้นะมาได้ปีกว่าแล้วมั้งเห็นดูประวัติในใน stream เล่นโดตาไปเก้าสิบเก้าชั่วโมง <laughs> เออระหว่างที่ตอนช่วงฮอนพี่เล่นไปเก้าสิบเก้าชั่วโมง
I
เล่น Hon ไปสี่พันชั่วโมงยังไม่มีให้ดูเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยปาเรียบร้อยหมดตีโอ้โหกาบอแต่ว่าดูในโปรแกรม
Led you astray.
action น่ะเวลาเล่น Hon เราก็จะคลิปใช่ไหมอาจจะมากกว่านั้นนะ
I have answered your plea.
นี่มีเสื้อคลุม
So this is what it has come to.
ไปครับก็น่าจบอยู่ที่ยี่สิบอะไรยี่สิบสี่โอ้โหอาบตาย อ่ะก็เกมไวครับยี่สิบนาทีก็จบแล้วครับ ก็บาละ รอบันแตก ไปเกินมา
If you won't negotiate,
เฮ้ยยิงบ้านนี่ฟิ นไปซื้ออะไรอ่ะ
then we'll have to do this the other way.
นี่ฝนตกใส่บอเลย อุ้ยบ่อแม่งดีโคตรไกลเลย
The past will not go unchecked.
แม่แม่คอนกันซะด้วยเฮ้ยโนแม่เคาน์เตอร์อ่า จบที่ยี่สิบสี่ตัวครับก็ปาละ ก็ส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ